ครับ
ชื่อพ่อค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแสงครับผม
แสงนะ
สามสหายครับผม เนี่ยร้านหมึกสดซาซิมิครับวงเวียนเรือใบ
นี่นะ
ครับผมสะพานใหม่ชลบุรีครับ
อ่า
หรือสะพานชลมาศวิถีนะครับ
มาจากบางแสนแวะได้นะ
จะขาย ครับผมจะขายทุก5 โมงเย็นของทุกวันนะครับเวลา5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ สดซาซิมิครับผม
ซาซิมินะ เนื้อใส่ปิ้งเลยนะครับ
예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃.
ครับ
ชื่อพ่อค้าชื่ออะไรครับ
ร้าน ชื่อแสงครับผมสามสหายครับผม
แสงนะ
เนี่ยร้านหมึกสดซาซิมิครับวงเวียนเรือใบ
นี่นะ
ครับผมสะพานใหม่ชลบุรีครับ หรือสะพานชลมาศวิถีนะครับ
มาจากบางแสนแวะได้นะ
จะขาย ครับผมจะขายทุก5 โมงเย็นของทุกวันนะครับเวลา5 โมงเย็นของทุกวันนะครับ หมึกสดซาซิมิครับผม
ซาซิมินะ ขอบคุณครับ นะป้ายนี้เลยนะ นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นะวันนี้พามาดูหมึกสดซาซิมินะ อยู่ชายทะเลนะ นี่นะสะพานใหม่ชลบุรีนะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทำกันสดๆนะลูกค้ามาซื้อแล้วนะ เดี๋ยวไปดูไซส์หมึกกันนะครับ นะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นๆเลยนะ นะเป็น กินซาซิมินะ นี่นะมีหลายไซส์นะครับอันนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมานะ ใส่เนื้อใสๆเด้งๆสดๆเลยนะจากทะเลนะ เดี๋ยวไปดูทำกันนะครับ นี่นะ อันนี้เปิดลังนี้ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
550 บาทครับผม
550นะรับประกันความสดเลยนะอ่ะ
ครับ
นี่นะตัดไปทำลูกค้านะ เดี๋ยวเราไปทำที่โต๊ะเลยนะ
พี่แสงใจอ่ะ พี่แสงกรรไกรส้มอยู่ไหนอ่ะ กรรไกรส้มอ่ะ
อย่างนี้ยังพ่นขี้อยู่ไหมมันตายแล้วเงี้ย
ถ้าเกิดตัดตรงหมึกตรงเนี้ย แตกอ่ะเอากรรไกรให้หน่อยพี่
แม่หมึกตาพ่อค้านะนี่นะ นะสัตว์นี่นะเรือใบนี่เลยนะครับนี่นะ
สดๆครับน้ำจิ้มผมใช้มะนาวแท้เลยนะมะนาวแท้
น้ำจิ้มมะนาวสดแท้นะนี่นะน้ำจิ้มจะมาให้กันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ
อืม
เนื้อใส่ปิ้งเลยนะครับ สดกว่านี้ก็ในทะเลแล้วนะครับ ไปงมเอานะครับ ลูกกระตามกินได้ไหมลูกกระตา
กินได้จ้ะจะเป็น
ได้ด้วยเหรอ
ครับผม
อืม
มันจะมีน้ำอยู่ข้างในจ้ะเค็มๆหน่อย
อ๋อ
จิ้มซีฟู้ดครับ ลูกตาจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กิน
เหรอ คือทำความสะอาดให้หมดนะครับ หมึกซาซิมินะ มีหลายราคานะครับ เริ่มตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับ
350 450
เริ่มต้น ที่350แพงสุดราคาไหนครับ
900ถึง1,000เป็นตัวมันจะใหญ่ขึ้นตามไซส์ครับ
อ๋อ เริ่มต้นที่350เนาะ
ใช่ครับ
ไซส์ใหญ่ขึ้นก็จะราคาเพิ่มขึ้นนะครับ
350 450 550
ก็จะใหญ่
เป็นขยับไปประมาณนี้ครับ
อ๋อ สูงสุดคือ900เนาะ
900
900ถึง1,000กว่าก็มีถ้าลูกค้าสั่งอยากกิน อยากจะทานไซส์1,600หรือ1,500ก็
ใหญ่ๆเท่าแขนแน่พี่
สั่งล่วงหน้า1 วันครับ
อืม นี่นะ
กินกันได้ประมาณ 7-8 คน
เหรอ
ถ้าเป็นไซส์1,000 กว่าครับ
7-8 คนนี่ได้เลยนะครับ
5 คนนี่ก็ยังต่ำเลยครับ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าให้อะไรมั่งนะ
อาหารนี่เด็ดเลย
เพิ่งออกร้านเลยนะครับ ลูกค้าก็มา สั่งแล้วนะครับ นี่นะ ทีเด็ดนะครับ นี่ทีเด็ด อันนี้เป็นอะไรครับนี่
โซยุครับ
โซยุนะ นี่นะ ทีเด็ดที่ซีฟู้ดนะ นี่นะ ไปแล้วนะ สนับสนุนคนทำมาหากินนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่นะ
550 บาท
550 บาทนะ
น้ำจิ้มเนี่ยคุณภาพครับผม
นี่นะ
มะนาวล้วนๆครับ
มะนาวสดแท้นะ นี่นะเปิดท้ายขายกันเลยนะครับ ลูกค้ารับไปแล้วนะ
550 บาท นั่นนะ สีก็ได้ครับ
นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นะสะพานใหม่นะ ติดชายทะเลเลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ